โอเคขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับไปอยู่ผมเกมร้านอีกแล้วนะไม่อยู่ผมตูดอีกแล้วนะดูดิใครมาตบผมเนี่ยเฮ้ยมีคนมาเอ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 านี่คือจักรยานแม่งเลย นี่มาดิเอาดิ <laughs> เดียเดีย ดูทุกคนครับผมจะทำ challenge โหดๆให้ทุกคนดูผมจะเอาไม้เบสบอลนะครับตีหัวมันนะดูดูดู ดูดิจังหวะนี้ผมจะเอาไม้บอลจะสวนดูดิผมลงมาจะเอาไม้บอลตบมาเลยดูทรงจงจากมันเลยนะเนี่ยมันคงจะเอ๋อนิดนึงนะดูดู ตัดไม้ก่อนครับทำไม้บอลวิ่งไปชาร์จมันเลยดีกว่านะ แล้วผมก็ได้ไม้บอลแล้วนะดูดิตบหัวมันแต่จังหวะนี้เราต้องปั่นจุกครับให้มันยิงให้มันยิงรถผมนะทำท่าเหมือนมันจะลงเนี่ยแต่มันก็รู้สึกมันจะเป็นอ่าไม่เป็นละไม่เป็นละเนี่ยมันยิงรอครับเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนการที่เอาลูกโม่ยิงนะครับ อ่ายิงดิเอาลูกซองเหรอเนี่ยจังหวะนี้แหละสวนมาดินี่ดิมาดิ มาดิ โดนนัดขออีกนัดหนึ่งขออีกสองนัดสองนัดเอ้ยอีกนัดเดียวสุดท้ายแตกครับมันเนี่ย แล้วก็ล่วงไปหัวคมคม หวานเจี๊ยบนี่เรียบร้อย สุดท้ายแล้วก็เติบโตลงมาเป็นเดียวก็โอ้โหอย่างรวยดูดิแล้วก็ได้ปืนลูกซองลูกโม่เฟเนี่ยหวานเจี๊ยบไปเราไปหาทำบ้านแคมป์กันดีกว่านะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน เราไปสร้างตรงบนดีกว่าครับ แล้วผมก็เจอคนแล้วครับไม่รู้ว่าเป็นตัวลงยังเอ้าจ้องฉูจ้องฉูหาแตกตีฮะดูดิโอ้ตัวเปล่าจริงด้วย แต่น้องผมก็โดนลูกซองรุ่นหลังนะไม่รู้ว่ามาจากไหนเนี่ยผมก็ไม่ได้ยินเสียงมันนะแต่ก็เอามาก่อนกันนัดเดียวขอนัดเดียวแล้วก็ล่วงไปครับแล้วก็แตกนะ สวยแล้วก็ได้ซองแฝดมันมาเนี่ยถือว่าเติบโต แต่น้องผมก็ได้ดูด้วยนะไม่รู้ว่าใส่หูฟังหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเซ็งจัดเลย มันเป็นไรครับแต่ก็ได้ซองมานะเดี๋ยวมอบเลี้ยงน้องครับเราไปหาคนต่อ แล้วผมก็ได้มาเปิดห้องเขียวครับไม่รู้ว่าจะมีปืนกลเบาอะไรหรือเปล่านะ แต่ก็ได้กลเบา red dot มาพร้อมกันทีเดียวอาจจะดวงดีเลยครับไปเปิดกล่องกันโอ้โหแล้วก็ได้ซองแฝดหนึ่งกระบอกเนี่ยสวยหวานเจี๊ยบอย่างอิ่มอ่ะไปเราก็ไปหาทำบ้านดีกว่าครับ นะจะได้มีที่แคมป์เก็บบ้านกันแล้วก็ไปหายิงลุยต่อครับ จากที่ผมวิ่งมาครับผมก็เจอคนด้วยเนี่ยแล้วมันก็จอดจักรยานรอผมด้วยนะดูอย่างนี้ผมก็ต้องวัดกับมันนะ ผมก็กลัวมันนิดนึงครับ แต่ก็ต้องรอนะว่า ช่วงนี้ผมกลัวครับกลัวพวกแบบมีพรอย่างเงี้ยพรตำนานครับแม่งโหดเกิน ถ้าผมกิ้งไปอาจจะโดนดอกเดียวแตกก็เป็นไปได้ครับ มามันลงละมาขอวัดลูกโม่หน่อยนะมาดิเนี่ย ขอวัดดิดิหลบเหรอเอาหลบก็หลบตามดิไม่ดิมาดิ ออกมาดิแต่ดูเซิงครับดูเซิงก่อนดูเซิงก่อน เอายิงโหมาดิมาดิใครจะคมกันล่ะ นี่มาดิมาดิโอ้อือโดนนะโอ้สี่สิบเลยตะกี้น่ะ ไม่รู้ว่าโดนคนเดินตรงจักรยานเนี่ย โอเคเราต้องเล่นจู้กับมันครับ ไปเราต้องรีบฆ่ามันแล้วครับเดี๋ยวมันจะมีคนมารุ่นหลังมา งานเข้าครับ เดี๋ยวนะผมบอกเลย ต้นเกมเนี่ยลูกโม่เป็นอะไรที่แรงมากเลยครับ เราก็ต้องแบบใจเย็นครับ ล่อมาใกล้ๆนิดนึงนะ ใจเย็นใจเย็นเย็น น้องบ่าวน้องบ่าวมาดิ น้องบ่าวมาดิ เนี่ยมันจุ๊อ่ะมาดิ จังหวะจังหวะครับเดี๋ยวจังหวะนี้แหละครับเนี่ยจังหวะนี้แหละตอนเนี้ยมันจะสวนมาดิ ดอกเดียวล่วงไปแสว ตายครับเหมือนจะเป็นแคนคนไทยนะมีแคนคนไทยครับลงด้วยเนี่ยตัว A ครับมีตัวพวกตำนานด้วยนะ ไปเราไปกันดีกว่านะ แล้วผมก็เลยแวะมาหน้าถ้ำดูครับแต่ก็เจอคนก็ตัวหนึ่งเนี่ยดูดิ เนี่ย แกไม่รอดแน่บอกเลยเราหาจังหวะครับหาจังหวะยิงลูกซองมาก่อน อ่ามันรู้ครับมันรู้เหมือนจะเป็นครับเหมือนจะเป็นเนี่ยจังหวะนี้เราผมจะลงครับนี่มาดิมันยิงไปแล้วครับสองนัดนะครับแม่งดูอุ้ยลูกหนึ่งนัด บ้องนัดโอ้ชิบหายแล้วอืมแล้วก็ล่วงไป สวยดีนะผมใส่กระสุนลูกซองสี่นัดมาครับผมไม่ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะ ก็เติบโตแล้วก็ได้ซองหนึ่งกระบอกเนี่ยก็รีบไปดีกว่าครับ เราไปหา raid บ้านกันนะไอ้ตรงที่มันอยู่หน้า หน้าถ้ำแหละครับผมจะเป็น raid บ้านมันนะ แล้วก็บ้านนี่แหละครับที่ผมจะ raid แล้วก็ raid ไปเลยนะ สิบสองลูกพอเอ้ยสิบสามลูกสิบสี่ลูกเลยนะครับ สิบเอ็ดลูกครับพูดผิด โอเค แตกแล้วก็แตกไปครับ สวย ไปเดี๋ยวมาดูของกันยิงเตียงก่อนครับ อู้มีปืนกลเบาก้าฟ้าสวยอุ้ยอย่างรวยอ่ะอู้ อู้ของเยอะสวยไปเดี๋ยวผมก็จะรีบเคลียร์ของรีบกลับบ้านนะ แล้วก็ถึงบ้านยังปลอดภัยครับแต่ยังไม่ปลอดภัยนะแล้วมันก็มีคนเหมือนมีคนตามมาด้วยจักรยานเนี่ย แต่มันน่าจะไปแล้วครับก็อัพเหล็กไปเลยนะ แล้วก็ดูของกันครับของที่ผมได้มาเนี่ยดูดิ ฐานอย่างเยอะครับ ดูดิแล้วก็มีของเล่นด้วยนะสวย นี่แหละหวานเจี๊ยบครับของของเราที่ต้องการครับเวลาเราตายเนี่ยที่จริงผมก็ตายหลายรอบมาเลยนะผมไปเจอไอ้พรตำนานไอ้ตัว เอ เนี่ยแม่งอย่างโหดเลย ผมตบสู้มันไม่ได้เลย ไปจะเราเคลียร์ของแล้วก็รีบไปกันดีกว่าครับไปหายิงคนต่อนะ แล้วก็เจอสองพี่น้องสกุลไลครับอยู่ในบ้านเนี่ยไม่รู้มีของเปล่านะผมว่ามันเพิ่งน่าจะ raid บ้านไปเนี่ยไม่ใช่บ้านของมันนะบ้านมันหลังใหญ่ครับ เราวิ่งเข้าชาร์จเลยครับไม่รู้ว่ามันมีปืนลูกซองหรือกลเบาหรือเปล่านะเราต้องระวังครับ เนี่ยเราก็ยิงไป ยิงให้มันเจ็บครับ ต้องหาจังหวะผมจะไม่กล้าเข้าเป็นสี่ศูนย์ห้าครับ อาจจะโดนลูกซองมันได้เนี่ย ว่าพรผมก็ยังไม่ได้พรถึกนะถึกแค่นิดเดียวเองเนี่ย แล้วก็ล่วงไปสองตัวโอ้ยอีกตัวนึงไม่ล่วงอ่ะแล้วก็แตกไปครับ เดี๋ยว ซ้ำเลยดีกว่า นี่เราก็ดูของกันของมันก็ทั่วไปนะไม่มีของอะไรดีเลยเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับ แล้วผมก็ถึงบ้านรอบนะแล้วก็มีคนตามผมมาเนี่ย ดูดิเรามันลงมานะ ลงละลงละจังหวะนี้แหละครับ แถวนี้แหละ อืมแล้วก็ล่วงไปครับมันเป็น step ครับมันเป็น step พอดีผมก็ไปเก็บของที่มันตกค้างที่ผมไป raid บ้านมานะ แล้วก็ได้ของมาพวกยาพวกอะไรเนี่ย พวกชุดครับดูดิจู่ๆก็มีของมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยนะสวยหวานเจี๊ยบ แล้วก็ชิบหายครับจากที่ผมออฟไปสองชั่วโมงครับกลับมาอีกทีนึงก็บ้านผมก็เลยแตกแล้วนะโอ้เซ็งเลยแต่ก็ยังดีครับที่ผมเรียนกลเบากับ red dot ไว้ครับแต่ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาหาไม้เบสบอลเนี่ยไปตบหาคนแล้วก็หาดิบบ้านคนดีกว่านะขี้เกียจทำบ้านนะครับตอนนี้เนี่ย แล้วก็มีตัวลูกซองยิงอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยดูดิผมจะเอาไม้บอลตบไอ้ตัวลูกซองครับไอ้ตัวนั้นก็เป็นตัวปราบของผมนี่แหละตัวไก่เนี่ย มาดีไปดิจังหวะนี้แหละอืมโดนแบบนั้นนัดเดียวขออีกนัดนึงนัดเดียวโอ้โหตายยังจังวะนัดเดียว อืมแล้วก็ล่วงไปได้ลูกซองฟรี <laughs> สวยหวานเจี๊ยบ โอเค แล้วก็ได้ลูกซองฟรีไปครับแล้วไอ้ตบไอ้ตัวข้างหน้าเนี่ย ไอ้ตัวหน้าไม่รอดผมแน่ครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวเพิ่งลงนะตัวใหม่เนี่ยแล้วก็ล่วงไป แจ๋ว สวยถือว่าเติบโตครับ แล้วผมก็ชิบหายแล้วครับมันมีสองตัวมาหาผมเนี่ยมีคนเบากับลูกซองเนี่ย เฮียแล้วผมจะสู้มันไงเนี่ย ลูกกระสุนไม่มีมีแต่ลูกซองเนี่ย รู้ดิผมจะเอาชนะได้หรือเปล่าเนี่ย จำชื่อไว้ครับผมจะกลับมาล้างแค้นเลยครับผมตายเนี่ยมาดิไม่โดนสักนัดโอ้โห อืมโอ้โหแล้วก็ล่วงไปชื่อจีนด้วยมึงเจอกูแน่รอบหน้า ไปเราไปหาดีบ้านคนเล่นดีกว่า เป้าหมายบ้านที่ผมจะดีนะครับเป็นบ้านข้างหน้าเนี่ยดูคลิปรอจังหวะดีบ้านมันนะผมจะรอจังหวะที่มันแบบ โอ้มันเปิดประตูแล้ว เอ้าชิบหายแล้วไม่มีประตูด้วย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายเข้าบ้านได้ โอ้โหเฮ้ย โอ้โหแรงเยอะไอ้เหี้ยนิดเดียว โอ้แรงเยอะมันไม่รู้ด้วยมันไม่รู้ ไม่รู้ครับดูดูดูแรมก่อนดูแรมก่อนโอ้ยเหี้ย โอ้โหผมว่าบ้านนี้บ้านฟาร์มครับบ้านฟาร์มขายของแน่นอนเนี่ย กะจะ raid บ้านอย่างเดียวไอ้บ้านนี้เนี่ย โอ้โหนิดเดียวได้ถึงห้องบิวแล้วผมก็มีแต่ไม้บอลเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมจะรอมันเข้ามาบ้านแล้วผมจะเอาไม้บอลตีหัวมันแตกครับ โอ้ดูดิ กำมะถันอย่างเยอะดูดิโอ้โหดินปืนเพียบ ของรวยรวยฟูฟู ดูดิ จากที่ผมนั่งรอมันตั้งนานครับมันก็กลับมาบ้านนะครับดูดิผมจะเอามันได้เปล่า อืมโดนหนึ่งนัดขอนัดหนึ่ง อืมโดนนัดมันเอ๋อจังวะโอ้มาดิ โคตรนี่จ่อนี้มันจะจุ นี่มาดิ อืมขอนัดหนึ่งขออีกนัดหนึ่ง ขอนัดหนึ่ง ขอนัดหนึ่ง ขอนัดเดียว แล้วก็ล่วงไปครับเอ้าแล้วก็เสือกเปิดประตูผมด้วยเนี่ย นี่แล้วก็ตี แล้วก็ตีนี่โอเคแล้วก็ลูกซองมากระบอกหนึ่งแล้วก็โอ้ของผมเต็มว่ะ ชิบหายแล้วเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าบ้านมันเลยกัน ผมจะดีบ้านมันไม่รู้จะดีได้หรือเปล่านะ ผมว่ามันต้องมีระเบิดแน่นอนในเจ้าเนี่ย ดูซิมันจะออกมาไหม ออกมาอืมนัดเดียวล่วง โอเคแล้วก็เปิดประตูผม นี่แหละจังหวะนี้ครับรอมันเปิดครับรอมา มาดูกัน ห้องสุดท้ายครับตัวนี้มันจะเปิดประตูไหมเอ้ยมันเปิดแล้วนี่โอ้เดี๋ยวผมเขาว่ามิวไม่ได้สวย ดูดูหายิงเตียงครับ ผมต้องรีบหาระเบิด อืมแล้วก็ยิงเตียงทิ้งก่อนแล้วกันอืมนัดเดียวพอ เปิดประตูเหรอ ไม่ทันแล้วแหละ มันน่าจะทันครับหาระเบิดก่อนมีระเบิดไหมโอ้โหระเบิดสองหลังพอดีเลย ยังดีนะผมครับบิวไว้รอแล้วนะ รอเลยครับ สวย แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบครับ แล้วก็วางบิวแจ๋ว แล้วเราก็ได้บ้านมันมาเรียบร้อยครับดูแต่บ้านมันแร่มันเยอะมากครับแต่เราเปลี่ยนอาหักบ้านนะเราออกไปยิงมันครับ เนี่ย อยู่ไหนพ่อหนุ่มเอ้ย ผมกลัวมันล้อมผมโปว่ะนี่แล้วก็แตกไป สวยแต่เรารีบไปทำโค้ดล็อกครับ นี่ตีตูดแจ๋ว จากที่ผมได้บ้านมาเรียบร้อยครับดูดิอย่างฟุกเลย แล้วผมก็อย่างน้อยยังดีครับที่ผมได้เรียนปืนกลเบากับ red dot ไว้นะ เราออกไปหายิงคนกันครับ แล้วผมก็เลยแวะมาปั่นจักรยานเขียวบนเนี่ยดูดิคนอย่างเยอะแล้วไอ้ตัวจักรยานเนี่ยมันมีลูกซองครับตัวที่เหลืองเนี่ยมันก็มีแต่ลูกโม่นะแต่ผมไม่ลงครับผมจะรอจังหวะไอ้ลูกซองเนี่ยมันลงก่อนนะ แต่ก็รอดูนะมันจะลงไหมแต่ถ้ามันลงก็จะเสร็จผมแหละ รอดูจังหวะครับ ดูเซิงมันนิดนึง ดูลูกซองจะโดดลงหรือเปล่า รอรอรอไปครับ จังหวะ แล้วก็มีสองเอ้ยลูกซองลงแล้วนี่แหละจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ผมจะเอาตัวลูกซองก่อนนะ มาดิไอตัวนี้มันก็วิ่งหนีไปนะ เอาไอตัวลูกซองก่อนครับ แล้วก็แตกไปเดี๋ยวเรามาเก็บตัวลูกโม่ต่อนะ แล้วก็ล่วงไปเอ้ยไม่ล่วงว่ะเฮียถึกจังวะ โอ้โหต้องจูครับจังหวะนี้มาดิมาดิ แล้วก็แตกไป ไอ้มีลูกซองแล้วแล้วก็ล่วงไปแตกหมดครับรีบเคลียร์ของนี้ก่อน แล้วผมก็หามันเจอแล้วครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงข้างหน้าผมนี่แหละ ผมไม่น่าแหละมันหายไปไหนมันวิ่งหนีเลยเลยดูดิมันทิ้งเพื่อนครับตัวนี้ ไม่ดีเลยแล้วก็ยิงมัน โอ้โหไม่ตายว่ะ แล้วก็ล่วงไป สวย ว่าเติบโตเราไปดูของมันครับทำไมมันหนีเนี่ยผมว่าต้องมีของดีแน่นอนเลยตัวนี้เนี่ย เราก็ยิงซ้ำไปหนึ่งนัดสองนัดโอ้โหยิงไม่โดนว่ะ นี่เราก็ล่วงไปครับโอ้ว่าแล้วมันก็มีกลเบาครับลูกซอง ไม่น่าอะไรไปหนีอ่ะ ดูดิโอ้ของมันอย่างเยอะเลยอันนี้น่าจะเต็มตัวขึ้นบ้านนะ ชุดเกราะเต็มเซตเลย สวยถึงว่าเติบโตไปเดี๋ยวเราของกลับไปเก็บบ้านกัน แล้วผมก็เจอตัวหนึ่งครับมันมีขี่จักรยานขึ้นเขาครับเหมือนมันกำลังจะสร้างบ้านแคมป์นะแต่ว่ามันไม่เห็นผมครับแต่ผมเห็นมัน ผมว่าของมันได้ฟูลครับตัวเนี้ยแล้วของผมก็เต็มตัวด้วยเนี่ย แล้วก็ล่วงไป ไม่ทันครับ แล้วก็ซ้ำนะสวยแล้วก็แตกไปครับ ก็ดูของเหมือนกัน โอ้แล้วก็ได้ลูกซองระเบิดสิบลูกเฮ้ยดูดิ กำมะถันเต็มเลยโอ้โห ของผมเต็มตัวเนี่ยไม่รู้ว่าได้ทิ้งของอะไรก่อนเนี่ยแต่ก็ต้องเคลียร์ของแล้วรีบไปนะ ของอย่างเยอะเลย โอ้โหจากบ้าน จากรวย แล้วเราก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับดูดิของผมอย่างฟูเลยเนี่ยแป๊บเดียวก็เติบโตครับบอกเลย อย่างเกรียนน่ะ ดูดิแป๊บเดียวก็ได้ปืนกลเบากับลูกซองมาต่อยอดเล่นแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะรีบเคลียร์ของรีบไปหายิงคนตรงเดิมมันครับแล้วก็ไปตรงถ้ำเหมือนเดิมครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนได้เลยเราตบเราเนี่ย ตอนนี้ก็ช่วงเวลาเอ่อหกโมงครับคนก็จึกได้น้อยลงจากที่ทุกคนเขาไปชิงแอร์กันเนี่ยก็หายหมดเลยนะ แล้วผมก็มาเจอคนแล้วครับเจ้าของบ้านใหญ่เนี่ย มาดิลักษณะการวิ่งเนี้ยวิ่งล่อผมครับผมว่ามันน่าจะมีปืนลูกซองแน่นอนครับแต่ผมก็ไม่หวั่นนะ ดูดิจริงด้วยครับ มาดิ ขอดอกเดียว เน้นๆแล้วก็ล่วงไปครับ โอเคแล้วก็ได้ลูกซองต่อยอดมาแล้วก็ได้ระเบิดสิบลูกอีกแล้วโอ้โหสามารถไม่ระเบิดยี่สิบลูกกันนะเนี่ยอย่างซวยเราปั๊มลูกซองบ้านมันดีกว่านะ แล้วมันก็ออกมาแล้วครับเอามาดิ ขอหัวเน้นๆ แล้วก็ล่วงไปครับ แล้วก็แตกไปนะแล้วก็ลูกซองมันมาแล้วครับต่อยอดอย่างสวยแล้วก็อิ่มเลย แล้วก็ไปกันดีกว่านะ ตรงนี้มีคนที่ยิงแล้ว เดี๋ยวผมขอกลับแวะมันเก็บของนิดนึงนะครับเพราะว่าของตัวเราเนี่ยอย่างเยอะเลย ดูดิโอ้โหได้ระเบิดมาจริงๆอ่ะผมกลับมาก็มาเก็บระเบิดนี่แหละครับแล้วก็ได้ลูกซองฟรีด้วยอย่างเยอะเลย อย่างรวย เติบโต หวานเจี๊ยบ เราไปหายิงคนหน้าถ้ามันต่อดีกว่านะอันนี้ผมก็จะทำหน้าปกคลิปนะ แล้วผมก็เจอตัวอยู่บนเขาครับผมบอกเลยอันนี้น่าจะเป็นตัวเพื่อนล้มแบบผมไม่แน่ใจครับแต่มันก็นั่งเก็บจักรยานอยู่เนี่ย ทำอะไรของมันวะ โอเคเดี๋ยวก็ร่วงไปครับ หัวคมๆบอกเลยนี่ซ้ำตูดเลยแล้วก็ดูของครับโอ้โหมีแต่ลูกโม่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไปหาคนต่อครับ แล้วผมก็เจอตัวเนี่ยปั่นจักรยานด้วยครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำบ้านใหม่หรือเปล่าเนี่ยเอ้ยน่าจะเป็นตัวใหม่ครับคนละตัวไม่ใช่สองตัวแน่นอนครับ ดูนี่จังหวะนี้ผมเล่นบ้านมันนะ เดี๋ยวผมจะลงนะมันจะเอามันเอาเอามันอืมแล้วก็ล่วงไปหนึ่งนัด พอดีผมเอาเอาเอาจะเอาเหรอตัวหนึ่งโอ้คนเบาด้วยเราก็แตกไป สวยอืมเราซ้ำมันนะโอ้โห สวยอย่างอิ่มเลยแล้วก็ได้กลเบามาหนึ่งกระบอกเนี่ย ดูดิ แล้วของมันก็ยังเยอะโอเค บ้านในบ้านมันน่าจะไม่มีอะไรของเลยมั้งครับผมมันน่าจะขึ้นบ้านครับตอนที่ผมมาเนี่ยมันก็เพิ่งขึ้นพอดีเลยนะ โอเคของอย่างเยอะแล้วก็ได้ซองมาถือว่าเติบโต แจ๋วเคลียร์ของกันเนี่ยอย่างอิ่มเลย ไปเราที่ไปกันดีกว่าครับ ระเบิดเราก็ยังไม่ทันได้ raid อะไรเลยเนี่ย raid แค่ได้ไม่กี่หลังเองเพราะว่า มันไม่มีบ้านให้ raid ครับ หาแล้วก็ไม่เจอเลย ระหว่างที่ผมกลับครับบังเอิญผมก็มาเจอคู่หลีครับไอ้นี่มันพรแต่ตำนานนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยดูดิอย่างถึกเลยแล้วผมยิงมันเนี่ยขึ้นทีนัดที่เก้าเนี่ยโดนหัวมันขึ้น สิบห้านัดครับเพราะว่าดูดิตัวมันก็ไม่ได้ใส่เกราะหาเลยดูดิ โอ้โหยี่สิบแปดเลยว่ะโอ้แล้วก็ล่วงไปโอ้อะไรเนี่ยผมมั่วเองครับ <laughs> สวย แต่ลูก เราก็ได้ลูกซองมาฟรีไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับ อย่างอิ่มแล้วของผมเต็มตัวด้วยเนี่ยยิงไอ้สองตัวตะกี้มาเนี่ย แล้วก็ปล่อยไปครับตัวในบ้านนั้นน่ะนั่นเพิ่งขึ้นด้วยอ่ะ เรามาดูของในกล่องกันครับของที่เราได้มาเนี่ยก็มีแค่นี้เลยนะ แล้วของผมก็รวยมากครับเติบโต อย่างอิ่มแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยถ้าเห็นบางช็อตผมพูดอะไรที่มันค่อยไปแล้วมันเหมือนแบบไม่มีแรงเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่าบ้านที่ผมเนี่ยบ้านผมมันเสียงดังนะแล้วก็หมามันก็เห่าด้วยเนี่ยแล้วผมก็เลยพูดกึกขักนิดนึงนะก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจด้วยครับทุกคนไปอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคนไปครบไว้เจอกันใหม่ครับ